คนทำงานสายราชการ รัฐวิสาหกิจ เอกชน ผู้บริหาร เรียนจบปริญญาตรีแล้ว ควรเรียนปริญญาโททางรัฐศาสตร์ต่อไหม
ครับสำหรับการเมื่อคุณจบนักศึกษาส่วนใหญ่เมื่อจบปริญญาตรีนะครับรัฐศาสตร์นะครับส่วนใหญ่ก็จะเรียนต่อในระดับปริญญาโทนะครับการเรียนต่อในระดับปริญญาโทของคณะรัฐศาสตร์เนี่ยนะครับเราเป็นคณะที่มีเครือข่ายนะครับในการจัดการเรียนการสอนนะครับอาจารย์ก็เรามีทั้งเชิญเป็นอาจารย์ภายในแล้วก็อาจารย์ภายนอกด้วยนะครับซึ่งอาจารย์ของเราส่วนใหญ่แล้วก็มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ทุกอย่างนะครับแล้วก็เป็นไปตามเกณฑ์ของอวแล้วก็กพด้วยนะครับสำหรับการศึกษาในระดับปริญญาโทเนี่ยสำหรับนักศึกษาที่จบรัฐศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับก็เช่นรับคุณรับราชการสมมติคุณรับราชการเป็นปลัดอำเภอนะครับก็สามารถมาเรียนต่อในระดับปริญญาโทเพื่อจะใช้วุฒิ ของระดับปริญญาโทเนี่ยนะครับไปต่อยอดนะครับหรือว่าไปเลื่อนขั้นในในต่างๆของคุณได้นะครับนะครับโดยส่วนโดยส่วนใหญ่เนี่ยการเรียนของเราเนี่ยนะครับเราจะมีครอบคลุมเครือข่ายเกือบทั่วประเทศนะครับเรามีทั้งหมด ยี่สิบสาม สาขาวิทยาบริการนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเนี่ยคุณก็ลองดูว่า สาขาที่ใกล้บ้านคุณนะครับคุณสามารถไปเรียนที่ไหนได้นะครับซึ่งถ้าเกิดคนที่มีโอกาสแล้วก็มี ทรัพยากรเพียงพอนะครับก็สามารถที่จะเลือกเรียนต่อในระดับปริญญาโทได้นะครับก็สมัยนี้นะครับทุกๆคนการเรียนปริญญาตรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นขั้นพื้นฐานใช่ไหมครับแต่ในการเรียนระดับปริญญาโทขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าเป็น the must นะครับนะที่เราจะต้องต่อยอดต่อไปนะครับเพราะเดี๋ยวสมัยนี้ใครๆก็เรียนปริญญาโทกันใช่ไหมครับฉะนั้นเมื่อเราคิดจะเรียนปริญญาโทเนี่ยโดยเฉพาะเมื่อเราจบในสาขาที่เรารับรับรับราชการหรือว่า เกี่ยวข้องกับราชการเนี่ยนะครับสาขารัฐศาสตร์นะครับแล้วก็ของโดยเฉพาะคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยก็เป็นที่ที่คนส่วนคนจำนวนมากนะครับเลือกมาเรียนแล้วก็มีหลากหลายสาขาให้คุณเลือกเลือกเรียนนะครับยังไงก็ลองพิจารณา มหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะรัฐศาสตร์นะครับ ขอบพระคุณครับ
รัฐศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง มีหลักสูตรส่วนกลาง และส่วนภูมิภาค ส่วนกลางเปิดบรรยายณมหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมาก หรือรามหนึ่ง หลักสูตร สอง ปี เรียนนอกเวลาราชการ จันทร์ถึงศุกร์ สามารถเลือกแผนการเรียนได้ แผนกทำวิทยานิพนธ์ แผนขอค้นคว้าอิสระ และส่วนกลางเปิดบรรยายณวิทยาเขตบางนา หรือรามสอง หลักสูตร สอง ปี เรียนนอกเวลาราชการ เสาร์อาทิตย์ แผนการเรียนแบบ block course โครงการกำหนดรายวิชาให้ ส่วนภูมิภาคเปิดบรรยายทั่วประเทศ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้ ส่วนภูมิภาคหลักสูตร สอง ปี แผนขอค้นคว้าอิสระ ไม่ต้องทำวิทยานิพนธ์ เรียนวันศุกร์เย็นและวันเสาร์ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ สำนักงานบัณฑิตศึกษาคณะรัฐศาสตร์ โทร ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ศู แปดสี่หกเก้า ถึง เจ็ดสิบ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท พี โอ แอล ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช แกรดยูเอท